สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พามาพบกับลูกค้าใหม่ของเราอีกหนึ่งท่านนะครับ อันนี้ก็คือทำสัญญาเลยแล้วก็เข้ามาฝึกอบรมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราพบกับลูกค้าก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อจิรวัฒน์ ธีรสุประเสริฐ
ครับ
จากสุพรรณบุรี
มาจากสุพรรณบุรีอันนี้ก็เป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ก็ คุณจิรวัฒน์เนี่ย ตอนนี้อยู่สุพรรณแต่ก่อนหน้านี้อยู่กรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ก็ย้ายมาเป็น
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วนะครับ เดิมก่อนหน้านี้รู้สึกช่วยทางพี่ชาย ทำบัญชีนะครับ แล้วก็ กลับไปอยู่บ้าน กลับไปอยู่กับที่บ้านพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็หลายๆลูกค้าเราหลายๆคนเป็นอย่างนี้นะก็คืออารมณ์แบบว่า แบบอยากกลับไปอยู่บ้านแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าสงสัยทางพี่ชายคุณจิรวัฒน์น่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีอะไรที่ยังต้องทำที่กรุงเทพอยู่
ใช่ผมมีหลายอย่าง <laughs> แต่เขามีเวลาว่างที่นู่น
ครับ ครับ แล้วก็อันนี้คือของที่ทางจิรวัฒน์เนี่ยทำเป็นสำนักงานบัญชีเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็คุณจิรวัฒน์ช่วย ข้อดีก็คือ ข้อดีของการที่ทำสำนักงานบัญชีก็คือ จะรู้เรื่องเกี่ยวกับการบริหารรายได้ แล้วก็การเตรียมตัวที่จะทำตลาดเองเพราะคุณจิรวัฒน์เนี่ยมีเป้าหมายว่าทำตลาดเองด้วยนะครับ งั้นก็เดี๋ยววันนี้ก็เข้าไปสู่อบรมไปนะครับยังไงนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ
ฝากด้วยครับ
ที่ไว้วางใจเชนไทยนะครับผมไม่ต้องห่วงครับ
ยินดี ครับ
มาแล้วก็เป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนเพื่อนกันเลยนะครับเดี๋ยวดูแลกันนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับทอถุงมือกับเชนสะพายนะครับทำง่ายๆที่บ้านไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ครับ สวัสดีครับ